สวัสดีค่ะสาวๆ หวังว่าจะสบายดีกันนะคะ วันนี้เนี่ยวอร์มกลับมาในวิดีโอเตรียมตัวหัวจรดเท้านะคะ คราวนี้เนี่ยวอร์มเตรียมตัวไป concert นั่นเองนะคะ ก็วอร์มเนี่ยเพิ่งได้ไป concert 50 Cent มาค่ะ และนี่ก็คือการแต่งตัวของวอร์มนั่นเองนะคะ ก็จะมาแชร์ให้เพื่อนๆดูว่าวอร์มแต่งยังไง สำหรับลุคนี้นะคะ วอร์มอยากจะแต่ง smokey eye แบบเฉี่ยวๆนะคะ วอร์มก็เลยต้องติดเทปกันไว้ก่อนนั่นเองค่ะ อย่างแรกนะคะ วอร์มก็จะใช้ Eyeshadow Base ของ Essence นะคะ ตัวเดิมที่วอร์มใช้ประจำ มาลงให้ทั่วเปลือกตาเลยนะคะ จากนั้นนะคะ วอร์มก็จะใช้ Eyeliner สีม่วงนะคะ จาก Jordana ค่ะ ที่ชื่อว่า Purple Prism นะคะ วอร์มก็จะเอามาลงตรงบริเวณ Outer V ค่ะ ตรงที่วอร์มอยากจะทำ smokey eye เฉี่ยวๆนั่นเองนะคะหลังจากนั้นนะคะ วอร์มก็จะใช้ Eyeshadow สีน้ำตาลเข้มนะคะ มาพยายามเกลี่ย Eyeliner สีม่วงที่ลงไปเมื่อกี้ค่ะ จากนั้นนะคะ วอร์มก็จะใช้ Eyeshadow สีแดงม่วงนะคะ จาก Sleek Makeup Eyeshadow Palette ใน Respect นะคะ รู้สึกว่ามันจะเป็น คอลเลกชันของ Shangri-La นั่นเองนะคะ วอร์มก็จะเอามาลงทับตรงบริเวณที่วอร์มลงสีน้ำตาลไปเมื่อกี้ค่ะ แต่วอร์มจะใช้หัวแปรงที่อันเล็กกว่านั่นเองนะคะ หลังจากนั้นนะคะ วอร์มก็จะลง Eyeshadow สีแบบออกแนวน้ำตาลอมเทานะคะ แบบประกาย shimmer นะคะ วอร์มก็จะลงตรงบริเวณเปลือกตาด้านในที่วอร์มเว้นไว้นั่นเองค่ะ แล้ววอร์มก็จะพยายามเกลี่ยทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ตรงบริเวณขอบๆค่ะ จากนั้นนะคะ วอร์มก็จะใช้ อายแชโดว์สีประกายมุกนะคะ มาลงตรงบริเวณหัวตาค่ะ จะได้เปิดหัวตาให้ดูแบบสว่างขึ้นนะคะ จากนั้นนะคะ วอร์มก็จะใช้ อายไลเนอร์ตัวโปรดของวอร์มนะคะ Lifeford Eyeliner เนี่ยมาเขียน ไลเนอร์ให้ตัวเองนะคะ แล้วก็วิงหางออกไปนิดนึงเป็นแนว Cat Eye ค่ะ พอเขียน อายไลเนอร์เสร็จนะคะ วอร์มก็ลอกเทปออกเลยค่ะ เพราะว่าตรงข้างบนเนี่ยแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จากนั้นเนี่ยวอร์มก็จะดัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่าตัวเดิมนะคะ มาสคาร่าที่วอร์มใช้เนี่ยก็คือของ Maybelline Hyper Curls Mascara นั่นเองนะคะ แต่ว่าเป็นสูตรกันน้ำนะ สำหรับลุคนี้วอร์มก็ขอติดขนตาจากเหมยลินดาหน่อยนะคะ จะได้ตาฟุ้งฟิ้ง แล้วก็จากนั้นเนี่ยวอร์มจะลงฟาวเดชั่นของ NARS Sheer Glow Foundation นั่นเองค่ะ แล้ววอร์มก็จะมาเขียนคิ้วนะคะ โดยที่เขียนคิ้วตัวโปรดนะคะ อันก็คือของโซดานั่นเองค่ะ มันเป็นแบบที่เขียนคิ้วดีมากเลยอะ ชอบถูกและดีเนาะ กลับมาแต่งตากันต่อนะคะ วอร์มก็จะใช้อายไลเนอร์สีม่วงตัวเดิมนะคะ มาเขียนตรงขอบตาด้านล่างค่ะ และวอร์มก็จะใช้อายไลเนอร์ของ Jordana นะคะ สีดำมาลงตรงขอบน้ำตาค่ะ แล้ววอร์มก็เซตขอบตาด้านล่างเนี่ยด้วยอายแชโดว์สีม่วงแดงนะคะ แล้ววอร์มก็จะตบท้ายขอบตาด้านล่างนะคะ ด้วยมาสคาร่านั่นเองค่ะ และ ตรงโหนกคิ้วนะคะ วอร์มก็จะใช้อายแชโดว์สีมุกอันเดิมนะคะ ที่วอร์มใช้อันเดียวกับหัวตานั่นเองค่ะ การ contour ครั้งนี้นะคะ วอร์มจะใช้คอนซีลเลอร์ของ Supermom มา contour หน้านั่นเองค่ะ การ contour หน้าของวอร์มนะคะ ถ้าใครอยากดูโดยละเอียดนะคะ เดี๋ยววอร์มจะลิงก์วิดีโอ การ contour คนหน้ากลมนะคะ อย่างวอร์มนะคะ ไว้ใน description box ด้านล่างเลยค่ะ วอร์มเนี่ย contour เหมือนในวิดีโอนั้นเป๊ะเลยค่ะ แล้วก็รวมไปถึงไฮไลท์ด้วยนะคะ วอร์มก็ไฮไลท์ตามวิดีโอนั้นเลยค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่วอร์มใช้ในวิดีโอนี้นะคะ วอร์มจะ list ไว้ใน description box ด้านล่างวิดีโอนี้เลยนะคะ ถ้าใครอยากรู้ว่าวอร์มใช้อะไรบ้างเนี่ย เดี๋ยวจะ list ไว้ให้หมดเลยนะคะ สาวๆ พอไฮไลท์กับ contour เสร็จแล้วนะคะ วอร์มจะลง blush on นะคะ blush on ที่วอร์มใช้นะคะ ก็คือของ Seventeen Blusher นั่นเองนะคะ ในโทนสีนูดนั่นเองค่ะ สำหรับลิปสติกนะคะ ช่วงนี้วอร์มเห่อลิปสติกสีน้ำตาลมากนะคะ วอร์มก็เลยเพิ่งสอย Rimmel London นะคะ Lip Liner นะคะ ในสีคาปูชิโน่นั่นเองนะคะ เอาละค่ะ พอแต่งหน้าเสร็จนะคะ เราก็จะมาทำผมกัน วอร์มจะแค่ม้วนผมด้านบนตรงบริเวณที่ เอ่อ วอร์มเนี่ยหัวลีบนะคะ เพราะว่า เอ่อ ผมด้านบนของวอร์มเนี่ยมันเป็นตรงนะคะ แต่ว่าตรงปลายของวอร์มเนี่ยมันแบบว่าเป็นยังมีเชื้อดัดอยู่แล้วนะคะ วอร์มก็จะไม่ ดัดไปจนถึงปลายนั่นเองค่ะ เครื่องดัดที่วอร์มใช้นะคะ ก็คือของ Versace นั่นเองนะคะ จำไม่ได้แล้วว่ารุ่นอะไรนะคะ เดี๋ยววอร์มจะลิงก์รุ่นของวอร์มที่วอร์มใช้นะคะ ไว้ใน description box เหมือนกันค่ะ สำหรับการแต่งตัวนะคะ วอร์มก็จะใส่เสื้อยืดแบบลายกราฟิกนะคะ แล้วก็มีพู่ๆออกมาตรงข้างๆค่ะ ส่วนกางเกงนะคะ วอร์มก็ใส่กางเกงยีนค่ะ เพราะว่าวอร์มอยากแบบว่าเออสบายๆชิลๆใน concert อะไรอย่างนี้ และวอร์มก็จะใส่แจ็คเก็ตหนังไปด้วยนะคะ เผื่อแบบว่ามันหนาวใน concert อะไรอย่างนี้นะคะ และสำหรับตุ้มหูนะคะ ก็จะเป็นตุ้มหูแบบว่าสี่เหลี่ยมๆนะคะ แบบห้อยยาวๆหน่อย สำหรับกระเป๋านะคะ วอร์มแนะนำว่าการไป concert เนี่ย เราไม่ควรที่จะสะพายกระเป๋าไปใหญ่นะคะ เอากระเป๋าอันเล็กๆไปก็พอว่าเราก็จะได้ dance ได้นะคะใน concert สำหรับรองเท้านะคะ วอร์มก็จะใส่รองเท้าบูทจาก Primark ตัวนี้นะคะ คือรองเท้าบูทตัวนี้เนี่ยมันถึงแม้มันจะสูงนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ทำให้วอร์มเมื่อยค่ะ สามารถยืนแดนซ์ใน concert ได้ตลอดค่ะ ก่อนไปนะคะ วอร์มก็จะฉีดน้ำหอมให้ตัวเองนิดนึงนะคะ เพราะว่าตอนเวลาไปแดนซ์เนี่ยเหงื่อออกเนี่ยก็จะได้กลิ่นหอมนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ หวังว่าสาวๆคงจะชอบการเตรียมตัวครั้งนี้นะคะ ไป concert กับวอร์มนะคะ ก็ถ้าใครชอบวิดีโอนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กันให้ด้วยนะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สาวๆ บ๊ายบาย